สวัสดีค่ะ ในวันมือฝนตกอีกตามเคยเนาะค่ะ โอ้ย ตกดีค่ะนะคะ คือบ่ไปตกตั้งบ้านเฮาเนี่ยค่ะ แถวอีสานเนาะ ตกมาเป็นเดือนแล้วค่ะ น้ำไหลนองนองนองหมดค่ะ เพชรกะมา มื้อนี้ก็มาหดต้นไม้คือเก่าล่ะค่ะ ข้างในต้องหดค่ะ แต่ว่าหดบ่หลายดอกค่ะ หดทีละหน่อยทีละหน่อย ตามด้วยนี่เลย มันคู ทุเรียนค่ะ จะกินมื้อละนิดมื้อละหน่อยเนาะค่ะเนาะ มื้อวานซัดไปหมดกล่องหนึ่งค่ะ มื้อนี้กินพูหนึ่งดิพ่อ เพาะกับพ่อค่ะ กินหลายบ่ดีเนาะค่ะ กินแล้วก็รดน้ำต้นไม้แล้วก็กลับบ้านค่ะ เพราะว่า มาจากที่ทำงาน ฝนตก เปียกหมดคือกันค่ะ มื้อนี้บ่อยากเปียกฝนอีกละ มื้อวานนี่กรอบพอดี มื้อนี้เริ่มเละอะค่ะ เริ่มหวาน ถูกใจครับ คือแซ่บคือมันเนาะ บางส่วนก็สุกค่ะ บางส่วนก็ยังกรอบอยู่ หน้าทุเรียนต้องกินทุเรียนให้มันอิ่มนะคะ ให้พอ ได้ฟีลกันนะ ปีนี้มาเป็นตาเงิน อยากกินทุเรียน ปีที่แล้วนี่บ่อยากอะ จะได้แบบสุกๆ ว่าหั่น ถ้าจะสวรรค์ค่ะ คิดฮอดทุเรียนเด้ อยู่สวนละน้อง 2 ปีที่แล้วไปกินจนว่าเนาะค่ะ กินทุเรียน กินมังคุด กินเงาะ โอ้ย อิ่มเป็นตาหน่าย อยากมีเงินไปเฮ็ดเฮือนไว้อยู่ค่ะ อยู่ละนอง เฮ็ดกระต๊อบน้อยๆ งบประมาณจัก 200,000 เนาะ ถ้ามีเงิน 200,000 ไปเฮ็ดไว้ จะประมาณห้องนอนหนึ่ง ไผไปก็ไปพัก กับข้าวก็ขับมาซื้ออยู่ตลาด บ่ต้องเฮ็ดกับข้าว กับข้าวเฮ็ดบ่ยาก ต่อครัวของหน้าก็เฮ็ด ได้ฟีลอีหลีค่ะ สวรรค์มา มัดเซ็ตเอาสอด มันสิเฮ็ดใจได้อยู่บ่ กินมื้อละ ทาจำไอ้เพื่อน โอ้ย มันเกลี้ยงที่สุดค่ะ รดน้ำแล้วต้องรีบเมือเด้อนี่ค่ะ อยู่ดนบ่ได้ มันสิอดใจบ่ได้ อ๋อ อีกนิด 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 ความแตะต้องอีก เดี๋ยวไว้จะกินมื้ออื่น มื้อฮื้อ คิดว่ามื้อฮื้อน่าจะสุก มื้อนี้บ่ทันละ บ่ทันสุกหรอกค่ะ เก็บจั่งซี้ล่ะค่ะ อากาศมันบ่ร้อนค่ะ เก็บไว้ในเฮือนผักนี่ล่ะค่ะ บ่ต้องเอาเมือบ้านนำ เทวดาสิฮ้องกากกาก แต่ว่าสามีก็บ่ค่อยเหม็นหรอกค่ะทุเรียน แต่เพชรเอาไว้อยู่นี่เพราะว่ามันสิอุ่นกว่าอยู่บ้าน กันอยู่บ้าน อ้าย กลิ่นหอมอบอวล เกรงใจเพื่อนฝูง นั่นล่ะค่ะ ไปเบิ่งสวนกันเนาะค่ะเนาะ ขอหดน้ำสวนก่อน เบิ่งสวนเวลาบรรยากาศฝนตกล่ะค่ะ
นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศบ้านผักเพชรค่ะ กำลังเพาะ กำลังเพาะค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ มาเจอกันคลิปหน้า ว่าเพชรสิพาไปเลาะ พาไปเที่ยวแถวใดค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ